สวัสดีครับวันนี้ mongkol on tour ก็ พาเพื่อนๆมาไหว้พระ ที่จังหวัดนครนายกนะครับผม ตรงนี้ก็คือวัดคีรีวัน เป็นวัดที่มีศิลปะ เก่าแก่โบราณเป็นแบบขอมนะครับ ที่เห็นด้านบนนี้คือ วิหารพระโพธิ์พันปีนะ ด้านหน้าก็จะเป็น ที่สำหรับสักการะบูชาพระพุทธรูปนะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็ ไหว้พระขอพรแล้วก็ปิดทอง ก็มีสองด้านนะครับผม นี่ด้านหนึ่ง ด้านนี้จะมีหลวงพ่อทันใจด้วยนะครับ แล้วก็เข้าไป ไหว้พระใน วิหารพระโพธิ์พันปีครับ อยู่ตรงนี้เลย เป็นศิลปะขอมโบราณนะครับผม สวยงามมาก วัดคีรีวันนครนายกนะครับผม นี่ก็เป็นรูปที่อยู่ในวิหารพระโพธิ์พันปีนะครับผม ไหว้พระด้านนอกแล้วก็เหลือแผ่นทองมาปิด ด้านในนะครับ ก็เป็นวิหารทรง ขอมนะครับผม มันมีความสวยงามไปอีกแบบ ด้านนี้น่าจะเป็นซุ้มสำหรับถ่ายรูปนะครับ มีเขียนเป็นอักษร ว่าลาวเวียงนครนายก ชุมชนไทย เวียงวัดคีรีวันนะครับ ด้านนี้ก็จะมี องค์พระพิฆเนศนะครับ รูปปั้นสวยงามนะครับ อยู่ด้านนี้ ด้านนี้ก็เป็นกำแพง ขอมโบราณ มีความงามอีกแบบหนึ่งนะครับผม เป็นศิลปะขอมครับ ดูเข้มดูขลังดูเก่าแก่โบราณ วันนี้พามาชมศิลปะโบราณนะครับที่วัดคีรีวัน นครนายกนะครับ กำแพงยาวยันโน่นเลย ด้านนี้ก็จะเป็นรูปนางอัปสรถ้าจำไม่ผิด ด้านนี้คือ รูปศิลปะโบราณ ตรงนี้ก็จำลองเป็น ของโบราณนะครับ นี่เป็นด้านหน้าวัด เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบน น่าจะขับรถขึ้นไปได้อยู่นะครับผม ถ่ายเป็นป่ะ นู่นนู่น นู่นนู่นคือไหนไหน ไหนไหนคือนู่นนู่น ตรงนี้เป็นทางขึ้นไปด้านบนนะข้างบนนะครับ แต่เราจะขับรถขึ้นไป ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าครับบริเวณกว้างๆของวัดนะ นี่คือปราสาทขอมนะครับผม
นี่คือวิหารพระแก้วมรกตนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนของวัดคีรีวันครับ สามารถขับรถขึ้นมาได้นะครับผม
วิหารพระแก้วมรกต ด้านบน นี่เป็น 99 บาท นั่นวันอาทิตย์ เอาสีแดงอัน
สีแดง
เอาสีแดง
อันนี้สีแดง
อันนี้200 กว่า
นี่
ไม่ได้จะเอาเหรอ เอาเปล่า ตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุประจำปีเกิดนะครับ ได้ตั้งแต่ชวดฉลูขาลเถาะ มะโรงมะเสงมะเมียแม่ไปยันโน่นเลยครับ อยู่ด้านบนนะครับขับรถขึ้นมาได้นะครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง mongkol on tour ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ